นะวันเนี้ยอยู่ที่งานคอมมาร์ทไม่ได้มาซื้อคอมซื้ออะไรหรอกเพียงแต่มาเช็คเรตติ้งตัวเองเฉยๆอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง รู้จักไหมรู้จักไหมไม่มีใครรู้จักกูเลย A E I O U ที่ไม่มีใครเล่นกับกูเลย โอ้ เต้นเหนื่อยจะตายมีใครดูกูสักคนหรือว่ากูอ่ะก้าวขาออกจากบ้านผิดวะถ้างั้นกูจะต้องไปเดินหน้าบูธแล้วเดินเข้ามาใหม่ดูซิว่าจะมีคนดูกูเต้นไหม เมื่อกี้ดวงไม่ดีถ้างั้นเดี๋ยวกูลองเดินใหม่อีกที
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ20เขาจะถ่ายรูป
ทำงานหรือเปล่า
20 20นะคะถ่ายรูปอ่ะ
อุ้ยอ่ะหนึ่ง
3 คนก็40
ไอ้อันนี้พูดจริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง เอาพี่ฝนติดอยู่เสี้ยวเดียวขอบคุณค่ะโอ้ป้ารู้ไหมป้าดังขนาดไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ อ๋อเหรอจริงอ่ะ
จริงหนูดูนั่งกดดูที่ว่าโน้ตบุ๊ก อะไรอธิบายอ่ะ
เก่งอะจำได้
ถ่ายรูปกับป้าเร็ว
จ้ะ
ป้าเจอค่ะแล้วเห็นไหม
ไหน ไอ้
ขอรบกวนไปหาน้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห สวัสดีค่ะ ดีใจจังเจอฝาแฝดมาตบมือกันตบมือกันนี่ เยี่ยมมาดูอะไรกันคะ
อ๋อ มาดูป้าเลยเหรอครับ แต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักไหมชอบป้าเหรอ
ครับ
ไปอยู่บ้านป้าไหม ป้าชอบคนอ้วน ดู ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
เห็นไหมมาชวน
ยืนแล้วทำอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่โอเคครับผม
เอายัง
ป้าชอบหนึ่งเออหนึ่งอันก็ได้
ให้กูถ่ายฟรีนะเนี่ยหลายมุมแล้วนะมึง1,000
1,000เก็บก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้ะ โอเคโอเค
ขอคู่กันหน่อยครับ
เที่ยวหน้านะเที่ยวหน้าให้กูแต่งอย่างนี้นะ
ขอแบบประชันความสวยเลยครับ
ถ้าแต่งอย่างเงี้ยกูไม่เอาแล้ว ถ้าสมัยกูสาวๆอ่ะจ้างมึงก็ไม่ได้เป็นพริตตี้หรอก โนเกียก็โนเกียเหอะเจอกูโมโตโรล่า โอ้โหพริตตี้เหรอเนี่ยระหว่างป้ากับพริตตี้ใครสวยกว่ากัน <laughs> ดูซิว่าเขาจะเลือกใครต้องเลือกป้าแน่นอน จ๋า
พี่สแกน QR code ได้เลยค่ะ
แม่ขอกินฟรีได้ไหม
มีโทรศัพท์ไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นไม่เป็นไร
ขอแม่ขวดหนึ่งแก้ควย โอ้ย นันเน็กอยู่ไหนวะขอกูเตะที
อันนี้ประธานหรือเปล่า
ประธานค่ะประธานบริษัทจ้ะตอนนี้เป็นประธานแล้วค่ะ
ประธานบริษัท อ๋อ
เพราะบริษัทนี้เป็นของป้า จ้ะป้าก็เลยมาเดิน
ก็ว่าเห็นออกทีวี
จ้ะ
อ๋อประธานอะไร
จ้ะเป็นประธานจ้ะ นี่ทำงานปะเนี่ย ทำงานไหมตั้งใจทำงานนะ อันนี้ประธานบริษัทนะรุ่นคนตั้งใจทำงานอย่าเดินไปเดินมาเป็นไรปวดขี้เหรอ ต้องตั้งใจทำงานนะเท่นักเหรอแต่งตัวอย่างเงี้ยเป็นลูกน้องใช่ไหมเป็นลูกน้องกูใช่ไหมไปทำงานตั้งใจทำงานอย่ามายืนเท่ยืนอะไรก็ไม่รู้มึง อย่า เอ้า ไอ้นี่มึงนี่ ไอ้หนุ่มป้าถามอะไรหน่อยสิ
ครับผมป้า
ซื้อโน้ตบุ๊กได้แถมอะไรได้บ้าง
มีเมาส์ gaming ให้ด้วยครับถ้าเป็นเอ็มไม่ไหนป้า
อ่ะแล้วถ้าป้าซื้อ gaming เองแถมไอ้นี่ได้ไหม
ได้ป้าแต่เมาส์ผมราคา35,000นะ
เมาส์บ้านเดอ35,000ไอ้บ้าโอ้ยหลอกกันนี่ไม่เอาละกลับบ้านกูละเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยละกูวันนี้ บูธแอดไวซ์มันใหญ่เหลือเกินกว้างมากเลย นี่ถ้าใครอยากจะเจอป้านะวันเสาร์อ่ะมาเจอได้เลยแต่เขามีงานถึงวันที่28นะวันอาทิตย์นะใครสนใจอะไรมาได้เลยนะจ๊ะที่แอดไวซ์อ๋อถ้าใครจะมาถ่ายรูปป้านะเตรียมตังค์ด้วยนะ คนละ10 บาท20 บาทที่สำคัญเตรียมแบงค์ร้อยไอ้แบงค์ย่อยมานะอย่าเอาแบงค์ร้อยมานะไม่มีทอนที่เกียจวิ่งหาเข้าใจนะเข้าใจทุกคนนะไปแล้วไอ้กายเคียวไปไหนไว้กูกลับบ้านละ อุ้ยป้องกันไวรัสแล้วเป็นโควิดกันแล้วทำไมไม่เอาไปฉีดกันวะ